ขมเลยแหละเนาะ
เดี๋ยวมัก มักเพียมัน มักเบียร์มักเบียร์ไปอีก
นี่แหละเขาเอิ้นก้อยขมๆต้มร้อนร้อน
มักเบียร์มัน เหมือนไปหน่อยเนาะ
อืม
มีดเลยนะ มีดเล็ม อุ้ย
หืม
อุ้ย มาแล้วบ่เห็นหุง
เออเนื้อสด
สองถุงเลยเนาะ
ๆอืม
ขมตายเลย เสียหลายสมุนนึงกินขมบ่ได้อยู่ อืมพอดีแหละตอนนี้ มา แช่แล้วก็มาเพียไว้จะหน่อย
นี่มักเพียไปก่อน
โอเค
โอเค